มาแล้วครับตะเพียนครับผม ใช้ได้นะครับตัวนี้ ดูเหมือนจะได้ลงเบ็ดแค่4คันนะครับ <laughs> 6คัน6คันน่าจะไม่ทันนะครับผมเหมือนปลาจะกินจัดอยู่ครับหมายนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับหมายตกปลาคลองธรรมชาตินะครับผม วันนี้พามาออกหมายกันที่หมายคลองด่านนะครับผมอยู่ข้างๆเรือนจำสมุทรปราการนะครับผมเลยไปด้านหลังผมก็จะเป็นคลองใหม่หรือว่าคลองสุขุมวิทนะครับผมที่เคยมาลงเมื่อ EP ก่อนหน้านี้นะครับผมนะครับ ก็ตอนนี้เวลา 10 โมงแล้วนะครับผม มัวแต่ขับรถวนหาหมายตกปลาอยู่ครับผมวนจากคลองเจ้าแล้วก็ไปดูแถวคลองสุพรรณน้ำก็เยอะครับผมก็เลยขับรถมาทาง คลองด่านนะครับผมก็มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ครับผม วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับวันศุกร์ที่ 29 กันยานะครับผมครับ ก็ถ้าเป็นวันปกติวันธรรมดาก็ไม่ค่อยมีคน ตกปลาเยอะเท่าไหร่นะครับ หมายต่างๆมันก็พอจะมีที่ให้ลงให้ได้ตกปลาอยู่บ้างนะครับผมแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับหมายแถวนี้ก็ คนค่อนข้างเยอะนะครับผมต้องมาแต่เช้านะครับมาสายไปนี้ไม่ได้นะไม่มีที่ลงแน่นอนนะครับผม โอเคครับ 10 โมงแล้วครับตอนนี้นะเดี๋ยวเราไปเตรียมเหยื่อกันครับผม ก็เหยื่อที่ใช้ครับก็สูตรเดิมครับสูตรหากินของเรานะครับผมเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำนะครับก็จะมีอยู่3อย่างนะครับก็คือมะขวิดนะครับผมแล้วก็ไผ่เขียวแล้วก็ลำนะครับผมนะครับ3อย่างนี้นะครับใช้หากินได้ หลายหมายครับทุกหมายนะครับผมว่านะครับ ก็วันนี้จะหมักกับ น้ำผลไม้นะครับผมเป็นน้ำผลไม้รวมไอวี่นะครับผมกล่องละ10 บาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป หมักเหยื่อกันผสมเหยื่อกันครับ ไม้ตรงนี้จะอยู่ข้างๆเรือนจำเลยนะครับผมก็จะได้ยินเสียงประกาศนะครับจาก เรือนจำนะครับ จำได้ไหมตรงนี้เมื่อรอบที่แล้วที่มาลงนะครับลืมหมวกไว้นะครับผม เป็นหมวกลายพรางนะเกี่ยวกับต้นไม้ไว้ <laughs> กลับบ้านแล้วก็ลืมเลยครับผม ช่วงนี้เลยไปฝั่งทางโน้นหน่อยก็จะเป็นคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มมีปลาสวายมาแล้วนะครับผมเห็นนาๆเขาลงในเพจหลายคนอยู่ครับได้ปลาสวายตัวใหญ่ๆอยู่ครับผม10 กิโล ใครว่างๆก็เรียนเชิญนะครับผม เดี๋ยวผมว่างๆผมก็จะไปเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปลองตีปลาสวายดูครับ ยังไงก็ไปเจอกันที่หมายนะครับ โอเคครับเหยื่อเราพร้อมแล้วนะครับ ครึ่งถังครับผม แต่คงใช้ไม่หมดนะครับผม เหลือก็ เก็บไว้ใช้ใหม่หน้าต่อนะครับผม พอหมักเหยื่อรอบหนึ่งนะครับถ้ารอบแรกที่หมักเหยื่อนะครับ ปกติจะตกไม่เคยหมดเลยครับผมแล้วก็จะเก็บกลับบ้านตลอดนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ ใหม่หน้าไปออกใหม่ก็เอาไปผสมกับเหยื่อใหม่เพิ่มนะครับ เห็นบางครั้งอาจจะใช้วัตถุดิบหลายอย่างหลายบาทนะครับผมแต่ก็ใช้ว่าจะตกครั้งเดียวหมดนะครับผมก็แบ่งตกได้หลายรอบอยู่ครับผมสอบบางทีก็ ผสมครั้งหนึ่งหมักครั้งหนึ่งก็ตกได้อยู่ 2-3 รอบเลยนะครับผมที่เหลือแล้วลงทุนรอบหนึ่งก็ งบประมาณ100นะครับผมบวกลบไม่เกินประมาณ100นะครับผมแล้วก็ ตกประมาณ2รอบ3รอบ มันก็หันไปเฉลี่ยแล้วก็รอบหนึ่งก็ประมาณ30 บาทนะครับผม30-40 บาทนะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเคเหยื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยไม้แรกกันนะครับผมก็เตรียมเบ็ดมา6คันชุดเดิมของเรานะครับผมชุดเดิมคัน8ฟุต6คันก็ ดวงเบ็ดก็จะใช้เป็นจินุเบอร์1นะครับผม เดี๋ยวจะลงไป5คันก่อนอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนตะกร้อใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลงไม้แรกกันก่อนครับผม ไปครับ ไม้แรกก็มาแล้วครับปลานิลครับผม ตัวเล็กนะครับผม ปลานิลครับผมลงเบ็ดยังไม่ทันเสร็จเลยครับตอนนี้ อีกแต้มครับผมปลานิลครับ ดูเหมือนจะได้ลงเบ็ดแค่4คันนะครับ <laughs> 6คัน6คันน่าจะไม่ทันนะครับผมเหมือนปลาจะกินจัดอยู่ครับหมายนี้ครับ อีกแต้มนะครับปลานิลครับ ไซส์สวยอยู่ครับผม โอเคครับตอนนี้ 10:40 นะครับ 10:40 เดี๋ยวลงไปสัก5คันก่อนนะครับผมเพราะรู้สึกว่าปลากินจัดใช้ได้อยู่ครับผม 2แต้มติดเลยครับ ปลานิลครับผม2แต้มติดเลยครับผม ปลาตะเพียนครับผม ปลานิลก็จะไซส์ประมาณนี้นะครับ ปลานิลครับผม โอเคครับไซส์อยู่ประมาณนี้นะครับผม ตอนนี้ผมดึงเบ็ดขึ้นมาเกือบหมดแล้วครับเหลืออยู่คันเดียวครับผมปลามันกินจัดครับเดี๋ยวจะเก็บออกบ้างนะครับผม จะลงอยู่สัก 3-4 คันนะครับ โอเคครับตามลุ้นกันต่อครับ ไซส์ก็พอใช้ได้ครับปลานิลครับ ตัวนี้เริ่มไซส์ใหญ่ขึ้นแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เหลืออยู่3คันนะครับ เก็บออกไป3คันแล้ว ผมปั้นเหยื่อไม่ทันครับ ตั้งแต่ลงตอน10โมงกว่าเนี่ย ผมยังไม่ได้หยุดเลย ยังไม่ได้พักเลยครับ เดี๋ยวลงแค่3คันพอ วันนี้ตั้งใจมาพักผ่อนนะครับ <laughs> โอเค ปลานิลครับผม กินจัดมากครับผม เหลือเบ็ดอยู่3คันครับตอนนี้ โอเคครับ ตอนนี้ทิ้งไว้3คันพอครับผม ไม่ได้จะมาตกปลาอย่างเดียวครับผม ตั้งใจมาพักผ่อนด้วยนะครับ ถ้าปลามันกินจัดเกินไปมันก็ไม่ได้นั่งเลยนะ <laughs> เก็บออกลงแค่3คันพอ โอเคครับผม มาแล้วครับ ตะเพียนครับผม ใส่ใช้ได้เลยครับตัวนี้ โอ้ใหญ่มากเลยครับ โอเคครับผม โอเคครับสภาพหมายวันนี้นะครับ หมายคลองด่านครับอยู่ข้างๆเรือนจำ สมุทรปราการนะครับผม เรือนจำจะอยู่ด้านหน้านั้นครับ อันนั้นทางเข้าจากฝั่งเส้นสุขุมวิทนะครับผม ฝั่งทางนู้นก็มีนานะเข้ามาลงอยู่ครับผม เอาปลาดึงปลาดึงปลาดึง โอเคครับตอนแรกว่าจะลงอยู่สัก 5-6 คันนะครับผม วัดไม่ทันก็เลยเก็บออกไปเหลือแค่3คันครับ ปลาก็กินจัดใช้ได้เลยครับผม เหยื่อก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับผม ใช้ไปประมาณ 1/3นะครับตะกี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บของกลับบ้านแล้วนะครับผมเพราะว่ามีเวลาว่างแค่นิดเดียวนะครับ ชั่วโมงกว่าๆนะครับผม พอได้วัดพอได้ดูไซส์ดูตัวให้นานาได้รับชมนะครับผม โอเคครับ ตะกี้ก็มีนานะแถวนี้นะครับผมคนแถวนี้นะครับแวะมาทักทายนะครับผม บอกว่า ด้านในฝั่งด้านในของคลองด่านนะครับมันจะมีพวกปลากระพงนะครับผม แต่ต้องเกี่ยวเป็น กุ้งครับเป็นกุ้งเป็นนะครับผม ก็ถ้าใครมีเวลาก็มาลอง เทสดูได้ครับมาลองตีดูได้ครับผมด้านในนะครับผมของคลองด่านนะครับสำหรับพิกัดตรงนี้เดี๋ยวผมจะปักไปให้ตรงข้างล่างของคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับชั่วโมงกว่านะครับผมได้ไปหลายแต้มเลยตะกี้ได้ตะเพียนตัวใหญ่อะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเก็บของกันนะครับผม ปลานิลไซส์สวยครับตัวนี้ครับ ใช้ได้เลยครับผมนะครับ โอเคครับว่าจะไปเก็บเบ็ด <laughs> ปลาเข้าเฉยเลยครับผม ไซส์สวยๆครับผมคลองด่านนะครับ กับสูตรเหยื่อตกปลาง่ายๆครับผมลำแล้วก็ไผ่เขียวมะขวิด หมักกับน้ำผลไม้นะครับผม ก็สูตรเหยื่อง่ายๆครับผมลองไปทำดูได้ครับผม โอเคครับ โอเคครับเก็บของแล้วนะครับผมเก็บเบ็ดเก็บอะไรขึ้นรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับผม โอเคครับผลงานวันนี้นะครับผม ชั่วโมงกว่าๆครับผมเบ็ด3คันนะครับผม ตะเพียนตัวนี้ไซส์ใช้ได้นะครับผมไซส์สวยเลยนะตัวใหญ่นะครับ ปลานิลนะครับผม เดี๋ยวตัวเล็กๆเดี๋ยวเราก็ปล่อยไปเหมือนเดิมครับผมเราแต่ไซส์ตัวใหญ่ๆกลับบ้านนะครับ โอเคครับ ปลาถือว่ากินจัดใช้ได้นะครับหมายนี้ ก็วันธรรมดาครับผมมาตกได้นะครับผมมีที่ลงหลายจุดอยู่ แต่เสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาแต่เช้านะครับผมช่วงวันหยุดนะครับ คนจะค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับผม ครับนานาก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ก็ถือว่ามาเทสหมายมาแชร์พิกัดให้นานาได้รับชมกันนะครับผมเผื่อนานาท่านใดที่ยังไม่รู้ว่าจะไปออกหมายที่ไหนก็แวะมาที่นี่ได้นะครับผมหมายคลองด่านนะครับอยู่ข้างๆเรือนจำสมุทรปราการนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ให้ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผมถ้าเป็นวันธรรมดาก็มาสายได้นะครับผมยังพอมีที่ลงได้หลายจุดอยู่ครับผมมีต้นไม้ให้ได้นั่งเล่นอยู่ครับผมนะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับเมื่อกี้ถามนะคนแถวนี้นะครับผมก็บอกว่าเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าจะมาช่วงเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนะครับผมแนะนำให้มาแต่เช้านะครับผมแต่เช้าเลยนะครับผมนะเพราะว่าคนตกปลาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ท้ายคลิปนี้นะครับผมยังไงก็ฝากนะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Bangdee Fishing กันด้วยนะครับผมนะครับหมายหน้าไปออกหมายที่ไหนก็เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้รับชมกันอีกนะครับมีหมายดีๆหมายเด็ดๆแบบนี้นะครับผมยังไงก็เดี๋ยวจะแชร์พิกัดเก็บไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ หมายนี้ก็ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับผมหมายหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ